สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย Broker IUX นะครับ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกนะครับ ASIC นะครับ ซึ่งเป็น Top License ของออสเตรเลียนะครับ FSCA แล้วก็ FSC นะครับ มีบัญชีหลากหลายนะครับ ใช้ rate ได้ถึง1ต่อ 3,000 นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับเทรดเดอร์ในทุกแบบทุกสไตล์นะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ หรือว่าช่วงประมาณ 6 โมงนะครับ ราคาได้ถึงเป้าหมายนะครับ การเคลื่อนที่ของเราแล้วนะครับสำหรับกรอบแนวต้านบริเวณช่วงแนวต้านของ Channel สีฟ้านะครับ ที่เราได้นำเสนอไอเดียนี้กันมานะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ก็ช่วงประมาณสัก 3165 นะครับ ราคาขึ้นไปถึงแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเริ่มปรับตัวย่อลงมานะครับ วันนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับว่าโอกาสนะครับมันจะประมาณไหนนะครับ มันขึ้นไป 3190 3200 ได้ไหมนะครับ ในโครงสร้างของขาขึ้น หรือว่ามีความเสี่ยงที่ราคาจะปรับย่อลงมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับผมได้ represent นะครับนำเสนอไอเดียหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้องลุ้นกันไป 3190 นะ แต่ว่ามันเจอแนวต้านนะแถวๆนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไปไม่ถึงก็ได้นะ มันอาจจะย่อปรับตัวลงมาก่อนนะครับ หลังจากที่ผมไปดูนะครับ โครงสร้างมาใหม่นะครับ มีโอกาส เซอร์ไพรส์เราได้นะครับ เราไปดูนะครับในกรอบเวลารายเดือนนะครับ กรอบเวลารายเดือนเนี่ยเราดูชุดโครงสร้างนี้การขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับมาตามนี้นะครับปุ๊บนะครับ สร้าง high สร้าง low นะครับ จุดนี้นะครับทะลุ break นะครับ retest ขึ้นมาเอ๊ะมาเจอจุดไข่ปลาอีกแล้วนะครับ เส้นประมาณ 75% ของ channel นี้นะครับ ซึ่งถามว่า make sense ไหม make sense นะ เพราะว่าตัวนี้ครับ swing high นะ ตัวนี้นะครับพอเบรกก็เป็นเส้น 50% เพราะฉะนั้นนะมันถึงแนว 75% มีโอกาสปรับย่อได้เช่นกันนะ อันนี้ต้องเริ่มพึงระวังแล้วนิดหนึ่งนะครับ แม้ว่าเดือนก่อนหน้านั้นนะจะแรงนะครับ แต่ว่าเดือนนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยมันจ่อๆติดๆแล้วนะครับ แถวๆช่วงราคาประมาณสัก 3170 นะครับ อันนี้ ต้องเอาเข้ามาประกอบการพิจารณาเพิ่มบ้างแล้วนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับกรอบเวลาสัปดาห์เนี่ยก็ในชุดขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ของกรอบเวลาสัปดาห์นะครับ channel ตัวนี้นะมีการชนติดนะครับ มีการ break out ขึ้นมานะครับ ทีนี้ break out ขึ้นมารายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็อยู่นอกกรอบเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันถ้ามันติดช่วงประมาณ 3170 จริงๆเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะอยู่ในโครงสร้างสามเหลี่ยมสีฟ้าตรงนี้นะ ก็คือตอนนี้ขึ้นมาชนแนวต้านแล้ววันนี้เมื่อเช้าเลย 6 โมงนะครับ แล้วก็ช่วง แนวต้าน channel เดิมก็จะเป็นแนวรับนะครับ ก็ราคาเนี่ยตอนนี้นะครับยังเกาะติดอยู่นะครับ เมื่อคืนอาจจะมีอีเวนต์นะครับของเรื่องของภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอย่างที่บอกครับลุงแกจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปั่นป่วนตลาดไปทั่วนะครับ ทีนี้นะครับก็เราอาจจะได้context หรือว่า กรอบการ เกรดกรอบการเทรดนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามันติดแนวต้านอยู่มันก็อาจจะเลาะๆตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันดิ้นอยู่ในกรอบตรงนี้จริงๆนะครับ มีโอกาสลงนะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มเอามาพิจารณาก่อนนะครับ มันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปก็ 3190 3200 นะครับ กรอบเวลารายวันนะครับกรอบเวลารายวันเราก็มีอีก channel หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น angle การเคลื่อนที่ที่มีความชันสูงแบบนี้นะครับปึ๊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 บยังไม่ถึงแนวต้านแนวต้านเราประมาณ 3,200 นะครับ ก็จะเป็น boundary เดิมนะครับ แนวรับก็จะเป็นเส้นสีออกฟ้า เส้นออกเขียวฟ้าตรงนี้นะครับ แนวรับของเขานะครับ ราคาเหมือนจะ breakout กรอบสามเหลี่ยมเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ไอเดียหนึ่งนะครับ3190 3220 ยังเป็นไปได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเขาจะต้องผ่านแนวประมาณนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แนวเส้นประตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเริ่มไม่ค่อยไว้วางใจมันเท่าไหร่ละนะครับ มันอาจจะมาพักอยู่แถวนี้นะครับ ตามโครงสร้างของกรอบเวลารายเดือนนะครับ ไปดูนะครับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ เราเริ่มจะมีcomponent อะไรเข้ามาเยอะแยะละนะครับ เดี๋ยว4ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง เมื่อวานนี้นะครับ ก็ราคาเนี่ยมีการ breakout กรอบสามเหลี่ยมนะครับ ช่วงแท่งเที่ยงคืนถึงตี 2นะโดนัลด์ทรัมป์พูดนะครับ ก็อาจจะสะบัดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ราคามันเกิด volatile นะครับไอเดียนะครับ เมื่อคืนเมื่อเย็นตอนที่เราไลฟ์กันนะครับ ประมาณ 3112 นะครับ เป็นแนว 4H ของ Middle Band นะครับ ถ้าเบรกลงกลับขึ้นมา retest เรา short ลงไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ อย่างที่บอกมันมีนะครับ เรามี bias ว่าราคาจะเบรกขึ้นมากกว่านะครับ ซึ่งราคาก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ กรอบสามเหลี่ยมนะครับ ที่บอก symmetric triangle ทำไมเรา bias ขาขึ้น เพราะว่าเทรนก่อนหน้านะครับ เป็นเทรนขึ้นนะครับ เราก็จะมี bias นะครับ ในทางขาขึ้นสามเหลี่ยม symmetric triangle ตรงนี้นะครับของกรอบ 4H ขึ้นมาถึงเป้าหมายนะครับ 31 ขึ้นไปถึงนู่นเลย 3168 นะครับ แล้วก็เริ่มชะลอตัวนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว 4H BB Middle Band นะครับ แนวรับอยู่ประมาณ 3125 แถวๆนี้ละนะครับ แล้วก็ รับต่ำลงไปประมาณ 3100 นะครับ ต้านนะครับ ต้านยังเป็นกรอบ channel นี้นะครับ ประมาณนี้อยู่นะครับ ถ้าดูเฉพาะกรอบ 4H นะ แต่ว่าถ้าเป็นกรอบรายเดือนนะครับ หรือว่ากรอบรายวันเนี่ยประมาณ 3170 นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ไปดูนะครับในกรอบเวลาสุดท้ายนะครับ กรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว ascending triangle ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่มีการยก low สูงขึ้นนะครับ ชน 3-4 รอบนะครับ จนช่วงประมาณกลางดึกนะครับตี 2เนี่ยมีการทะลุขึ้นไปนะมีการสะบัดแล้วก็ขึ้นไปถึงเป้าหมาย ตอนนี้ปรับย่อลงมาทดสอบ previous high เดิมของวันอังคารที่ผ่านมานะวันที่1นะประมาณ 3150 ราคาย่อมา ดูโครงสร้างลักษณะนี้นะ ตัว BB นะขยับขึ้นมานะครับ ตัว EMA ขยับขึ้นมา เพราะฉะนั้นแนวรับ key หลักจริงๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ 3150 ตรงนี้นะ อาจจะเป็นแนวตรงนี้นะครับ ก็เป็น Break and Retest นะครับ ใช้คอนเซปต์เดิม 3135 ตอนนี้ Swing Trade เน้นระยะประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าราคาย่อมา 3135 นะครับ เน้น buy กลับไป Swing High เดิมนะครับ แล้วก็ 3166 นะครับ หรือว่า 31ประมาณสัก 63 ขึ้นไปนะครับ ให้เฝ้าระวังนะครับ ราคามีโอกาสน่าจะชะลอตัวนะ ผมมองว่านะครับ ดูโครงสร้างรวมๆแล้วอาจจะได้อีกโครงสร้างหนึ่งก็คืออาจจะดิ้นในกรอบประมาณนี้นะครับ แถวๆนี้ไปก่อนนะ มันจะมีกรอบหลายๆอันนะ ตัวนี้ถ้าตัว Channel มันยังรับอยู่นะ ก็จะอาจจะเป็นกรอบสามเหลี่ยม ตัวสามเหลี่ยมรูปลิ่มประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ swing trade นะครับ 3135 มองไป 3165 maximum นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมเริ่มหวั่นใจนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นว่าราคาอาจจะหยุดลงตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ถึง 3190 นะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วง1 ทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ Trader Trade Trader Talk เรามาติดตามกันนะครับ ท่านที่ติดตามการเทรดทองคำนะครับ มา follow กันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปประมาณไหนนะครับ เทรด Forex กับ IUX นะครับ เทรดทองคำกับ IUX นะครับ Zero Swap Fee นะครับ เปิดประสบการณ์การเทรดที่ไม่มีค่าธรรมเนียมไปกับ IUX นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ Swap 3 เท่า เทรด IUX สบายใจได้เลยนะครับ เทรดด้วยต้นทุนต่ำ spread เริ่มต้น 0.0 pip นะครับ ในบัญชีประเภท raw นะครับ เทรดสินทรัพย์ได้กว่า 250 รายการบนแพลตฟอร์มเลยนะครับ ได้เปรียบยิ่งกว่าค่า spread ต่ำนะครับ ได้รับรางวัลมากมายจากหลายสถาบันทั่วโลกนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน IUX ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ลงทุนได้อย่างชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับ เทรดซื้อฝากถอนนะครับ ติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน IUX นะครับ Search IUX บน Google Play แล้วก็ App Store โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะครับ ผมใช้บัญชีประเภท raw นะครับ ซึ่งเป็น Desktop Application นะครับ เทรดผ่าน MetaTrader 5 บน Desktop นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ เทรดทองคำนะครับ ตอนนี้ bid กับ ask เพียง 4 เป็นเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อดีของการที่ spread ต่ำนะครับ เวลาที่เราเทรดได้กำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ เทรดกู้เงินหลักนะครับ spread เพียง 0 หรือ 1 เพียงเท่านั้นนะครับ BTC 100 ถึง 120 นะครับ สนใจนะครับ สามารถศึกษาข้อมูลนะครับ คลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้นะครับ แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review Power by IUX นะครับโบรกเกอร์ที่ทุกคนไว้วางใจ สวัสดีครับ